Hi สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน มาแล้วนะคะ ตามสัญญาเพิ่งมีเวลาได้มาลงคลิปนะม.1 นะคะ กลุ่มวันอาทิตย์ 10:30 วันนี้น้องๆนะคะ ติดสอบกันเยอะแยะ ก็เลยต้องทำคลิปนะคะ เอาไว้ให้ได้ศึกษาย้อนหลังนะคะ ในส่วนของเรื่องที่ครูนงจะสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคู่อันดับและกราฟนะคะ ในระดับชั้นม.1 นะคะ ส่วนเนื้อหาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราติดตามนะคะ ตามสไลด์ตามคลิปได้เลยค่ะ ดูนะคะในเรื่องของคู่อันดับนะ เราจะเห็นแผนภาพในข้อ1นะคะ ตัวหน้าจะเป็นค่าของ x ตัวหลังจะเป็นค่าของ y นะคะ ซึ่งเราจะเขียนคู่อันดับแรกได้เป็นคู่อันดับ 1 1 นะคะ เขียนในลักษณะวงเล็บโค้งเชื่อมด้วยเครื่องหมายคอมมา แล้วก็เขียนตัวเลขตัวหน้ากับตัวหลังนะคะ จากนั้นก็วงเล็บปิดนะคะ ถึงคู่อันดับที่ 3 3 3 แล้ว ต่อไปก็จะเป็นคู่อันดับ 4 4 และคู่อันดับ เขียนเรียบร้อยวงเล็บโค้งนะ และคู่อันดับสุดท้ายก็จะเป็นคู่อันดับ 5 5 ค่ะ อันนี้ตามแผนภาพแรก อันนี้เรียกว่าคู่อันดับนะคะ ถัดไปนะคะ ไปดูในแผนภาพที่ 2 ก็มีตัวหน้าคือเลข 1 ถึงเลข 5 ตัวหลังก็ประกอบไปด้วยเลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 8 แล้วก็เลข 10 เราจะเริ่มที่คู่อันดับแรก คู่แรกก็คือ 1 ไป 2 ก็คือคู่อันดับ 1 2 ถัดไป ก็จะเป็นคู่อันดับ 2 4 ถัดไป ก็จะเป็นคู่อันดับ 3 6 ถัดไปก็จะเป็นคู่อันดับ 4 8 และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นคู่อันดับ 5 แล้วก็ 10 ค่ะ เห็นไหมคะว่ามัน ง่ายมากๆเลยในการเขียนคู่อันดับ ทีนี้นักเรียนดูข้อ 3 กับข้อ 4 นะคะ อันนี้ให้นักเรียนไปลองฝึกเขียนเอานะคะ ลองฝึกเขียนเอาเองนะ เชื่อว่าพวกเราทำได้ ข้อ 5 นักเรียนจะเห็นว่าข้อ 5 นี่แผนภาพเราเปลี่ยนไป คือตัวหน้าหลายตัวจะจับกับตัวหลังเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ ตัวหน้าก็คือมีเลข 1 ถึงเลข 5 แต่ตัวหลังของเราในข้อ 5 นี่มันจะมีเลข 5 เพียงแค่ตัวเดียว ดังนั้นก็จะจับคู่นะคะ คู่แรกเลยได้คู่อันดับ 1 5 คู่อันดับที่ 2 ก็จะเป็น 2 5 คู่อันดับที่ 3 ก็จะเป็น 3 5 ค่ะ ค่อยๆเขียนไปนะคะ ถัดไปก็จะเป็นคู่อันดับ 4 5 และคู่อันดับสุดท้ายก็จะเป็นคู่อันดับ 5 5 ครบเรียบร้อย แผนภาพในข้อ 6 ก็แปลกตาออกไปอีก จะเห็นว่าตัวหน้าของเรานี่มีเพียงแค่ตัวเลขเพียงตัวเดียวคือเลข 2 แต่ตัวหลังนะคะจะเห็นว่ามีเลข 1 ถึงเลข 5 เลย คู่อันดับแรกที่เราได้นะคะ ก็จะไล่ไปทีละตัวตามเส้นที่ครูไฮไลท์ไว้ให้ เขียนลงไปคู่อันดับแรกได้ 2 1 ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นคู่อันดับ 2 2 ซูมนิดนึง 2 3 คู่อันดับ 2 4 และสุดท้ายเป็นคู่อันดับ 2 5 เห็นไหมว่า ไม่ยากนะคะเรื่องนี้ค่อยๆทำความเข้าใจ ทีนี้เรามาดูในหน้าที่2เขาจะให้ข้อมูลเรามาในรูปของตารางแล้วให้เราเขียนคู่อันดับนะคะแทน สมาชิกที่แสดงในตารางเนาะ ก่อนที่นักเรียนจะเขียนคู่อันดับนะคะ นักเรียนต้องมาฟิกก่อนว่าในข้อมูล2แถวในตารางเนี่ยหนูจะให้อะไรเป็นตัวหน้าจะให้อะไรเป็นตัวหลัง โดยทั่วไปเขาจะให้แถวบนเป็นตัวหน้า และแถวที่2หรือแถวล่างเนี่ยเป็นตัวหลังของคู่อันดับ นะคะ โอเคอันนี้คือหลักสากลเลยนะคะ ดังนั้นจากข้อมูลในตารางนะคะเราก็จะได้คู่อันดับเป็นดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะ1คู่กับ7ก็จะได้คู่อันดับ1 7ถัดไป2คู่กับ14ก็จะเป็นคู่อันดับ2กับ14ถัดไปก็จะเป็น3กับ21 4กับ28 5กับ35ตามตารางเลยนะคะตามข้อมูลที่ให้มา6กับ42และคู่อันดับสุดท้ายก็จะเป็น7กับ49เห็นไหมคะเราสามารถแปลงข้อมูลในตารางเป็นคู่อันดับได้ดังนี้เลย จากนั้นนะคะ นักเรียนลองไปดู ในข้อ3เขาก็ให้ตารางเรามานะคะ2แถว2บรรทัดเรารู้หลักการแล้วว่า เราจะให้อะไรเป็นตัวหน้าเราจะให้อะไรเป็นตัวหลังตามหลักสากลเราก็ฟิกก่อนเลยตัวหน้าก็คือข้อมูลในแถวที่1ตัวหลังก็คือข้อมูลในแถวที่2จับคู่ของใครของเราเลยนะคะเป็นคู่กันเป็นคอลัมน์คอลัมน์ไป จากข้อ 3 นะคะ นักเรียนสามารถเขียนคู่อันดับได้ดังนี้ พร้อมไหม คู่อันดับแรกนะคะ จะเห็นว่าลบ4มันคู่กับเลข1เนาะ ดังนั้นก็จะได้คู่อันดับลบ4 1ถัดไปก็จะเป็นลบ3 3ถัดไปเป็นลบ2 5เขียนจนครบนะคะ ทุกคู่อันดับเลยนะ เรียงไปเรื่อยๆลบ1 1โทษทีค่ะลบ1 7 0 9 1 11แล้วก็2คู่กับ13นะคะ เขียนครบ ทีนี้เมื่อเราได้คู่อันดับแล้วเราก็จะเอาคู่อันดับมาเขียนกราฟ แต่แผนภาพที่ให้มันก็จะเป็นแผนภาพอันใหม่ กราฟในระบบแกนพิกัดฉากที่เราเรียนก็มี2แกนคือแกนนอนเรียกว่าแกน x และแกนตั้งเรียกว่าแกน y จากตอนที่1ในข้อ1นี้นะคะ เราจะเอาข้อมูลในแผนภาพมาเขียนคู่อันดับก่อนแล้วค่อยไปเขียนกราฟนะคะ แล้วค่อยไปเขียนกราฟ ในตัวอย่าง ที่แล้วมานักเรียนเขียนคู่อันดับเป็นแล้ว ดังนั้นสิ่งแรกก่อนที่จะเขียนกราฟเราต้องเขียนคู่อันดับก่อนเลย ตัวหน้าจะเป็นค่าของ x นะคะ ตัวหลังจะเป็นค่าของ y คู่อันดับแรกก็จะได้1กับลบ10ต่อไปก็จะเป็น2กับลบ8ต่อไปก็จะเป็น3กับลบ7ต่อไปก็จะเป็น4กับลบ6นะคะ ต่อไปก็จะเป็น5นะคะ เส้นอาจจะไม่ตรงเนาะไฮไลท์ให้ดูนิดนึง5กับลบ5เป็นคู่อันดับสุดท้ายในข้อนี้ ตะกี้เรา ไฮไลท์ให้ดูแล้ว เส้นไม่ตรงเฉยๆ ในระบบแกนพิกัดฉากที่เราใช้ในระดับม.1 จะได้เรียนแค่2แกนคือแกน x กับแกน y นะคะ แกน x ก็คือแกนนอน แกน y ก็คือแกนตั้ง ก่อนอื่นเลยลงตัวเลขสเกลเห็นไหมเล็กๆนั่น ฝั่งขวาของแกนตั้งก็จะเริ่มที่1 2 3 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆ คล้ายกับเส้นจำนวนนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะไปที่ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5นะคะ และลบ6ใส่ข้อมูลที่คิดว่ามันมีในคู่อันดับนะคะ คิดว่ามันมีในคู่อันดับก็ให้มันครอบคลุม แกนตั้งก็เริ่มที่1 2 3 4 5 6 7 8 ด้านล่างของแกนนอนนะคะที่เป็นส่วนประกอบของแกนตั้งก็จะเริ่มที่-1นะคะ ซูมนิดนึง -2 -3 -4 -5 -6 -7ใส่ลบ มีลืมไหม ถ้าลืมเติมให้ครูด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้เรียกว่าแกนพิกัดฉาก มีแกนนอน คือแกน x แกนตั้ง คือแกน y ซึ่งแกนพิกัดฉากเราจะประกอบไปด้วย 4 จตุภาคนะคะ โซนแรกคือจตุภาคที่1นะคะ ที่ไฮไลท์ เรียกว่าจตุภาคที่1 เขียนไว้นิดนึง จากนั้นก็จะเป็นโซนที่2 เรียกว่าจตุภาคที่2ถัดไปเป็นโซนที่3 เรียกว่าจตุภาคที่3 เรียงในลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะคะ การเรียกจตุภาค สุดท้ายนะคะ โซนที่4 เรียกว่าจตุภาคที่4 ครบ 4 จตุภาค จากนั้นเราก็จะมาพลอตกราฟ พลอตกราฟคือการลงจุดของคู่อันดับ x y นะคะ คู่อันดับแรกที่เราจะมาพลอตกราฟคือคู่อันดับ 1 กับ -10 ดูแล้วสเกลแนวตั้งไม่ถึง -10 เนาะ ค่า x คือ 1 ค่า y คือ -10 ในเส้นกราฟ x คือ 1 นะคะ คือจุดที่ไฮไลท์บนตารางเห็นไหมแสงแวบๆ y เป็น -10 แกนตั้งไม่ถึง -10 เดี๋ยวครูต่อนิดนึง ต่อลงมาด้านล่างให้มันถึง -10 ลากเส้นลงไป -8 -9 -10 คุณครูลืมเขียนลบนะคะ -10 ด้านล่างใส่ลบด้วย ทีนี้ก็จะมาพอตกราฟ 1 กับ -10 เห็นไหม หนูลากเส้นทั้งสองมาเชื่อมตัดกัน จุดตัดลากเป็นเส้นตรงนะคะ จุดตัดเรียกว่าคู่อันดับ1 -10 เราก็จะจุดลงไป เดี๋ยวใส่สีเขียวหน่อยนึง จุดนี้คือคู่อันดับ1กับ -10 ตรงเล็บ10ในแกนตั้งคุณครูลืมเติมลบให้หนูไปเติม ถัดไปนะคะ คู่อันดับที่2คือคู่อันดับ2กับ -8 หมายความว่าค่า x จะเป็น 2 ค่า y จะเป็น -8 ไปดูแกนนอนก่อน อันดับที่1 x เป็น 2 อยู่ตรงจุดแดงๆ ชึบ ดูแกนตั้ง y เป็นลบ8อยู่ตรงนี้ค่ะ ลากมาตัดกัน จุดตัดของเส้น2เส้นนั่นคือจุดที่ต้องพลอตกราฟนะคะ พลอตคู่อันดับ2ลบ8ลงไป ใช้สีเขียวแตะ แล้วเขียนกำกับไว้หน่อยนึง นี่คือคู่อันดับ2กับลบ8คู่อันดับที่3คือ3กับลบ7นะคะ3กับลบ7x เป็น3อยู่ในแกนนอน เห็นไหม จุดไฮไลท์สีแดง y เป็นลบ7อยู่ในแกนตั้ง ลากมานะคะ ให้ตัดกัน บรรจบกัน จุดที่มันบรรจบกัน นั่นคือจุดที่เราต้องพลอตกราฟ คู่อันดับ3 7 3ลบ7นะคะ3กับลบ7เสร็จไป3จุด ถัดไปเป็นคู่อันดับ4กับลบ6 x เป็น4ดูแกนนอนก่อนนะ y เป็นลบ6 x เป็น4เห็นไหมไฮไลท์แล้ว y เป็นลบ6อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากมาให้เส้นทั้งสองบรรจบกัน นักเรียนจะได้จุดที่เป็นคู่อันดับ4กับลบ6เราก็เอาสีเขียวมาพลอตลงไป ทำจุดพลอตลงไป โอเค เขียนกำกับไว้หน่อยนึงนะคะ ถัดไปคู่อันดับสุดท้ายในข้อนี้ก็จะเป็น5กับลบ5 x เป็น5 y เป็นลบ5 x เป็น5ดูบนแกนนอน y เป็นลบ5ดูบนแกนตั้ง ลากเส้นทั้งสองจากเลข5กับลบ5มาบรรจบกัน ได้จุดคู่อันดับที่เราต้องการคือคู่อันดับ5กับลบ5 5กับลบ5พลอตลงไปนะคะ โจทย์บอกว่าให้เราเขียนกราฟด้วยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดนะคะนักเรียนก็ทาบไม้บรรทัดลงไปแล้วก็ลากเส้น ชืบเส้นครูอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่เพราะสเกลครูหลังๆที่ครูต่อมันไม่เท่ากันเนาะอันนี้ก็จะได้เส้นกราฟ จากนั้นไปดูข้อ2นะคะ ข้อ2นะคะ นักเรียนดูจุดเริ่มต้นของลูกศรจะอยู่ฝั่งขวาจุดปลายของลูกศรจะอยู่ฝั่งซ้าย อันนี้โจทย์หลอกเราอยู่นิดนึงนะคะ จากขวามาซ้าย ค่า x ตัวหน้าอาจจะอยู่ด้านหลัง ดูดีๆนะ เวลาจะเขียนคู่อันดับ ตัวหน้าจะอยู่ด้านหลังคืออยู่จุดสตาร์ทของรังสีหรือลูกศร ค่า y อาจจะอยู่ที่ปลายลูกศรนะคะ อันนี้คือตัวหลัง จากแผนภาพนะคะ เราต้องเขียนคู่อันดับออกมาก่อนนะคะ ต้องเขียนคู่อันดับออกมาก่อน คู่อันดับแรกคือ 1 2 คู่อันดับที่ 2 ก็เป็น 2 2 ถัดไปก็จะเป็น 3 2 ต่อด้วยคู่อันดับ 4 2 และสุดท้ายนะคะ เป็นคู่อันดับ 5 2 เหมือนเดิมเลย คือเราต้องได้คู่อันดับแล้ว นักเรียนต้องมาสร้างแกนพิกัดฉากนะคะ ประกอบด้วยแกนตั้ง กับแกนนอน แกนนอนก็จะเป็นค่าของแกน x นะคะ แกนตั้งก็จะเป็นแกน y ใส่ตัวเลขเป็นสเกลลงไป เดี๋ยวครูลองแบ่งนะว่ามันจะลงตัวไหม เพราะค่า x ของเรานี่มี1ถึง5ถ้ามันไม่ลงตัวก็จะลบเขียนใหม่ เพราะว่าช่องที่ให้ไปมันค่อนข้างเล็กนะคะ โอเคไม่ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นครูขอเขียนใหม่ แกนนอนนะคะ ก็สเกลละ1แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณนี้ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น เอาขึ้นด้านบนก่อนเนาะ ก็เป็นแกนตั้ง 1 2 3 4 5 6 จากนั้นเราก็จะไปเขียนส่วนประกอบฝั่งซ้ายของแกน x ก็เริ่มที่ -1 -2 -3 -4 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างของแกน ตั้งนะคะ ก็จะเป็น -1 -2 -3 -4 ทีนี้เราก็จะมาพลอตกราฟ คู่อันดับแรกคือคู่อันดับ 1 2 x เป็น 1 y เป็น 2 x เป็น 1 จุดลงไปบนแกนนอน y เป็น 2 อยู่บนแกนตั้ง ลากจุดทั้งสองมาบรรจบกัน จุดที่มันบรรจบกันคือคู่อันดับแรกนะคะ คู่อันดับ 1 2 เราพลอตลงไปด้วยสีเขียว หลักการเหมือนข้อ 1 เลย ต่อไปเป็นคู่อันดับ 2 2 x เป็น 2 y เป็น 2 ในแกนนอน x เป็น 2 อยู่จุดที่ไฮไลท์ แล้วก็แกนตั้งลากมานะคะ เส้นที่มันบรรจบกันคือคู่อันดับ 2 2 เราก็จะจุดไว้ด้วยสีเขียว ถัดไปเป็นคู่อันดับ 3 กับ 2 x เป็น 3 y เป็น 2 ลากมาบรรจบกันชืบ เห็นไหม มันจะเป็นเส้นตรงที่ขนานกับแกน x ไปเลยนะ ดูแนวโน้ม คู่อันดับถัดไปเป็นคู่อันดับ 4 2 x เป็น 4 y เป็น 2 ลากมาบรรจบกัน จุดที่บรรจบกันคือคู่อันดับ 4 2 ใช้สีเขียวมาพลอตไว้ ข้อนี้ครูไม่ได้เขียนคู่อันดับกำกับไว้ เพราะว่ามันสเกลมันเล็กนะคะ มันจะทับกัน และคู่อันดับสุดท้ายคือคู่อันดับ 5 2 x เป็น 5 y เป็น 2 x เป็น 5 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่แตะไฮไลท์สีแดง y เป็น 2 อยู่ที่เดิม ลากมาบรรจบกันแล้วเราพลอตด้วยสีเขียวลงไป จากนั้นหนูต้องลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดที่หนูพลอตทาบไม้บรรทัดลงไป ครูลากเส้นสีแดง
หลังจากครูลากเส้นสีแดงแล้วนะคะ เราก็จะได้กราฟในข้อที่ 2 ออกมา เห็นไหมคะว่าการเขียนกราฟนะคะในระบบแกนพิกัดฉาก จะต้องอาศัยคู่อันดับนะคะ สรุปคือ 1 นักเรียนต้องเขียนคู่อันดับเป็น 2 นักเรียนต้องพลอตจุดเป็นจุดของคู่อันดับที่เราได้มา ตัวหน้าคือค่า x นะคะ ตัวหลังคือค่า y และสุดท้ายนะคะ พอพลอตจุดเป็นเนาะ นักเรียนก็ทาบไม้บรรทัดลงไป ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด นักเรียนก็จะได้เส้นกราฟออกมาตามแพทเทิร์นที่โจทย์แต่ละข้อให้ความสัมพันธ์มานะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ว่าขั้นตอนต่อไปการเขียนกราฟเนี่ยจากสมการเราจะเขียนยังไง อันนี้เราเขียนกราฟจากตารางมันมีตัวเลขให้แล้วนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนกราฟจากสมการที่ไม่มีตัวเลขมาให้ มีแค่ x กับ y มาให้ เรามาดูกันว่าจะมีวิธีการเขียนยังไง เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยค่ะ